สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเข้ามาวันนี้ก็อย่าลืมกดเลิฟบกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจนานาสละให้กันเด้อเดสมคลิปแข่งหลงน้ำท่า ทีขึ้นซื้อลือน้ำที่สุดในเมืองหลวงน้ำทาเนาะข้าซอยเมืองหลวงน้ำทาที่แทบที่สุดว่าันตอนนี้ข้าพเจ้าได้เดินทางมาแวะสมตลาดของใจกลางเมืองหลวงน้ำทาซึ่งเป็นตลาดตอนแรงในตลาดตอนแรงเพื่อนจะขายพักขายอาหารการกินซึ่งเป็นชุด เป็นจุดนัดพบของนักเดินทางคนไปไทยมาหรือว่าพี่น้นอง้าวข้าว้าวขายเนาะมีอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองอาหารลาวดังเดิมอาหารซนเผามีสุปพักยำน้อมไม่มียำผักกาดมหาีหลากหลายสนิทเนาะอาหารท้าวกัผู้ใดมักอาหารพื้นบ้านกะได้ไปหลงทางก็อย่าลืมอย่าแวะอย่าลืมอย่าพลาดไปแวะชมตลาดพื้นเมืองซึ่งอยู่ หรือข่าห้องวัดตลาดมืดเนาะตลาดมืดแท้จริงมันกับบริมืดบานใดเนาะซึ่งมีอาหารหลากหลายเมนูที่ว่าอาหารบ้านๆที่ว่าเพิินวาสหลายอาหารจะเป็นอาหารที่เป็นออแกนิกอาหารชาวบ้านเพิ่นปลูกเองผักกระปลูกเองเห็ดเองสันดยบุมิีสารเคมีข้าพเจ้าก็ไปหลวงน้ำท่าสองมือก็มาฝากทองอยู่นี่ทั้งสองมือเลยเนาะตอนแรงตกประมาณ4ี่โมงขึ้นไปเมีข้าวชาวขายก็ทยอยหาของหาเครื่องมา ประจำที่ของตัวเองอยู่ตลาดแห่งนี้เนาะซึ่งว่าเป็นตลาดมืดหรือว่าตลาดซุนเผาตลาดชาวเมืองของเมืองหลวงน้ำทามีทางอาหารหวานข้าวหลากหลายชนิดเรามีทางผักสดและผักดิบเนาะถ้า่าว่าผู้ใดได้ไปบรสะดวกที่จะกินอยู่หั่นกะสามารถแวะซื้อแล้วก็เอามากินอยู่บ้านตัวเองก็ได้อยู่บ้านผักก็ได้เนาะแต่ว่าข้าพระเจ้าไป นั่งกินเพื่อสมบรรยากาศให้มันนำใจบรรยากาศกะบอกคอยคือขึ้นปปไนหนเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นทรงโควิดอยู่เนาะมีทั้งกบมีทั้งเขียดมีทั้งนกมีทั้งหนูสามารถไปได้เลยทาผูดใด้มักอาหารแบบ แบบชาวบ้านชาวบ้านหรือว่าแบบที่ว่าหากินได้ยากหากหากินยากเนาะในในในพื้นที่อื่นหรือว่าในเมืองอื่นเนาะก็สามารถได้ไปลองทำทาก็จะลืมเลยตลาดมืดแห่งนี้หรือว่าตลาดนาุนเพาตลาดวัฒนธรรมเนาะบรรยากาศก,ก็จะประมาณนี้แหละมีอาหารอยู่สองฝั่งทางแล้วก็มีสองฝั่งทางก็จะมีาอาหารละก็ แต่ว่าจะเปิดเพื่อนจะปิดถนนคนเดินมันจะ,จะอยู่ทั้งหลังที่ทั้งหลังอันหอของอ่าอินโฟเมชันทัวริสทัวริสอินโฟเมชันโอหอหอข้าวหอข้าวพระเนคแถลงข้าวแขวงังสันเอาพอมาแวะกินน้ำหวานอีกจาก้า เจ้าเนาะก็จะมีทางของสดสดดิบดิบองซีอันนี้เป็นข้าวเก็ดว่าสันข้าวเก็ดวแน่ใจว่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนเคยเห็นเคยได้ฟังว่าข้าวเก็ดซึ่งเป็นข้าวเอามาจากไฮที่ว่าสามารถแกะเก็กินเก็ดกินแกะกินได้เลยเนาะตัวนี้เนาะแต่ว่าข้าพเจ้ามาสะดุดอยู่มาหยุดอยู่ที่ฮันฮันนี่แหละกินข้าวซอยแห้ง กินข้าวซอยที่ว่าบาต้องใส่น้ำสูบมันเพื่อนเห็ดก็เป็นตาแซบไปเลยทีมงานพวกเราก็มากินข้าวซอยแห้งน้ากันหมดทุกคนเป็นห้านประจําที่ว่าไปลงน้ำทาเท่าไรต้องได้ไปแวะไปซิมห้านนี่สันพนกลายเป็นห้านคาประจําสาหรับทีมงานพวกเราไปแล้วเนาะสําหรับห้านเออแม่อย่างแม่แปงบนียใจแม่แปงเจ้า บรรยากาศเส้นทางในเมืองในเมืองในแขวงหลวงน้ำทาก็จะตัวนี้จะเป็นถนนหลักแล้วก็จะเป็นเส้นทางหลักๆของเมืองหลวงน้ำทาหรือว่าแขวงหลวงน้ำทาเนาะเขตนี้จะเป็นเขตจุดจกักรงเขตเศรษฐกิจของของแขวงหรือว่าของเมืองหลวงน้ำทาแตท่ทั้งหลังทั้งหลังที่เราไปตลาดมืดของเมื่อวานนี่เนาะอันนี้ตอนตอนเศร้าพวกเขาจะเดินทางไปหากินข้าว บรรยากาศ2อฝังทางขี่รถตุกๆอ้อมเมืองซอกหากินข้าวเปียกแซบเจ้าเก่ากษัตับอเห็นต้องได้เดินทางไกลพอสมควรเกะว่าจะหอดอันจุดหมายปลายทางหัานห้านข้าซอยที่เพินว่าขึ้นซือ้อลรือน้ำขึ้นซือ้อที่วแซบที่สุดในแขวงหลงน้ำทาสันคือออกออกไปนอกเมืองในหนึ่งไก่ มาจากสนามบิน ฮอดแล้วในที่สุดก็มาฮอดแล้วหานเข้าซอยที่ว่าขึ้นชื่อเลยน้ำที่เพิ่นบอกว่าแซ่บที่สุดฉันก็มาฮอดแล้วเนาะ <c oughs> ในที่สุดก็บริเ้เหลือเหนือบากว่วแหงคือมีจุดมุ่งหมายแล้วก็ไปตามจุดมุ่งหมายไปทางก็คิดว่าทุกคนถ้ามีจุดมุ่งหมายกับเฮาก็จะไปฮอดไปถึงแล้วก็ได้รับประทานได้สําเร็จตามจุดมุ่งหมายปลายทางเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็มาจนฮอตตาม ที่ได้ที่ว่าเพิ่นขึ้นชื่อเรือนามว่าห้านข้าวซอยห้านนี่แซ่บที่สุดว่าสันก็เลยตัดสินใจจ้างตุกๆมาเบิ่งว่ามันแซ่บได้จังใดโอ้โหเพิ่นจะต้มน้ำแบบสุดๆน้ำอุ่นๆห้อนๆแบบนี้ถูกมือเลยสันแต่ว่าน้ำนี่เพิ่นบ่เคยเปลีป่ยนได้หลายหลายรุ่นเลรวก็ยังบ่เปลีป่ยนหมอนบุเคยล,ล่างว่าสัชนชวนต้มแซ่บแซ่กระดูกเจาะขอคอบใจทุกทานที่มาแวะ